หมูสามชั้นทอดน้ำปลา หอมมันอร่อย ว่าเด็ดแล้วนะคะ นำไปคั่วพริกเกลืออีก อื้อหือ ความฟินบังเกิด อย่ารอช้า มาเลยค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็หมูสามชั้น หกขีดค่ะ นำหมูสามชั้นมาหั่นให้ชิ้นเล็กลงนะคะ เพื่อง่ายที่จะเอาหนังหมูออกค่ะ พอเอาหนังหมูออกแล้วเนี่ย ก็หั่นหมูสามชั้นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ อย่าเล็กมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทอดออกมาแล้วเนี่ย หมูสามชั้นจะหดตัวอีกค่ะ พอหั่นหมูสามชั้นเสร็จนะคะ เราก็จะมาคลุกน้ำปลาก่อนค่ะ พี่กัญใช้น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กับหมูสามชั้นประมาณหกขีดค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วๆนะคะ ต่อด้วยเหล้าจีนค่ะ การใช้เหล้าจีนนะคะ ในการหมักหมูสามชั้นของเราเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้เนื้อหมูสามชั้นของเราเนี่ย หอมแล้วก็ฉ่ำนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ คลุกเคล้านะคะ หลังจากที่คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะทิ้งเนื้อหมูสามชั้นเนี่ยไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พอได้เวลาแล้วนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ พี่กัญจะเหยาะน้ำมันนิดนึงนะคะ เป็นเชื้อค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะลงหมูสามชั้น เราจะนำหมูสามชั้นเนี่ยมาคั่วไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นค่ะ เมนูอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับหมูสามชั้นนะคะ พี่กัญไม่ค่อยทำบ่อยค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เกรงใจพุงค่ะ พอคั่วไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ปล่อยแช่ไว้เลยค่ะ มันจะค่อยๆรีดน้ำมันในตัวเองออกมานะคะ พอน้ำมันเริ่มเยอะแล้วนะคะ เราก็ต้องหมั่นคั่วหมูไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้สีของเนื้อหมูเนี่ยออกมาสม่ำเสมอกันนะคะ เห็นไหมคะ เราได้น้ำมันมาเยอะมากเลยค่ะ ส่วนหมูสามชั้นนะคะ ก็สีสวยกำลังดีเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ถ้าทอดนานกว่านี้ก็จะเหนียวนะคะ หอมมากเลยค่ะ ขอแนะนำส่วนผสมอย่างเป็นทางการนะคะ หมูสามชั้นที่ทอดกับน้ำปลามาค่ะ หอมมากเลย แค่นี้ก็อยากจะกินแล้วค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ส่วนโคนนะคะ อันนี้กระเทียมสับค่ะ เกลือค่ะ น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ส่วนใบของต้นหอมค่ะ แล้วก็นี่พริกแดงจินดาซอยค่ะ ไปลงครัวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอค่ะ น้ำมันที่ได้จากการทอดหมูสามชั้นเมื่อกี้ละค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ วันนี้พี่กัญใช้กระเทียมไทยนะคะ หอมมากๆเลย หอมฉุย คือกลิ่นมันฉุนนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของก้านต้นหอมลงไปผัดนะคะ ผัดให้เกิดกลิ่นหอมเลยค่ะ แล้วก็ลงพริกค่ะ ส่วนผสมนี้นะคะ ใส่มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะนะคะ แล้วก็ลงหมูสามชั้นไปเลยค่ะ หมูสามชั้นที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วสองสามตลบพอค่ะ แล้วก็ปรุงรสนิดนึงค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ พี่กัญใช้น้ำมันหอยเนี่ยหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยดำป่นลงไปค่ะ เราจะไม่ปรุงเค็มมากนะคะ เพราะว่าตัวหมูสามชั้นเนี่ยมีความเค็มจากน้ำปลาแล้วค่ะ อืม หอมมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ดีนะคะ กินกับข้าวเหนียวก็ work ค่ะ กินกับข้าวต้มก็อร่อยไปอีกค่ะ อื้อหือ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย ก่อนเสร็จก็นำใบต้นหอมลงไปผัดสักสองสามตลบนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ วันนี้เมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาคั่วพริกเกลือของพี่กัญนะคะ ก็จะกินกับส้มตำค่ะ มีข้าวเหนียวรอแล้วค่ะ ใครสนใจมากินกับพี่กัญได้นะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ พี่กัญก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ